คลิปที่สี่มาแล้วจ้า ย้ำนะจ๊ะ ไม่มีเจตนาพาดพิงใคร เป็นเพียงคลิปที่มีบทสนทนา ระหว่างผู้หญิงและผู้ชายสองคน ย้ำ ไม่ใส่ร้าย ใส่ไฟใคร แค่หวังอยากให้จับตัวคนร้ายตัวจริงให้ได้ ไม่ใช่จับแพะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนที่ส่งตัวน้องไปตรวจที่โรงพยาบาล พ่อแม่ไม่ได้ไปกับศพ ในคืนวันที่พบศพน้อง มีแต่เจ้าหน้าที่นำไป แต่มีญาติตามไปตอนเช้าของอีกวัน ตอนช่วงบ่ายเขาโทรมาหาผม ตรวจศพเสร็จแล้ว ผมยังว่า เอาทำไมไวแท้ ถามเขาว่าเขาเจอหลักฐานอะไร ยังไง เขาว่าไม่มี รู้แต่ว่า อดข้าว อดอาหาร ร่างถูกส่งไปพิสูจน์ ตอนช่วงตีหนึ่ง ญาติไปช่วงเช้า ผ่าตรวจตอนช่วงบ่าย เสร็จสิ้นสี่โมงเย็น หลังจากนั้นก็นำร่างน้องกลับบ้าน แล้วว่าจะเผาวันอาทิตย์ ผมก็ยังพูดอยู่ว่าหลักฐานก็ยังไม่มี คนร้ายก็ยังจับตัวไม่ได้ อย่าเพิ่งเผาเลย แล้วอย่างเรื่องที่ว่าตำรวจให้หาคนที่น่าสงสัย ทำไมถึงไปลงที่ลุงพล อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นผมนะ ถึงว่าเขาจะอ้างว่าตำรวจให้บอกว่าให้สงสัยลุงพลก็จริง แต่ถ้าเป็นผมสนิทกันขนาดนั้น เป็นญาติกัน เป็นพี่สาวคนโตแท้ๆ ถ้าเป็นผม ผมจะบอกให้ตำรวจไปสงสัยเอง อยากสงสัยใครก็สงสัยไปเลย แต่ถ้าพ่อแม่บอกว่าไม่สงสัยลุงพล ตำรวจเขาจะไปค้นบ้าน ค้นอะไรกันหรือ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น เพราะที่ผอยอเห็น ก็เห็นเขาสนิทกัน รักกันดี แต่ตอนนี้กลับอยู่คนละขั้วกันเลย แล้วผอยอคิดว่าใครในครอบครัวเป็นตัวเสี้ยมให้แตกกัน ผมก็ไม่รู้ ก็รอดูดูกันไป แล้วคิดว่าเจ้าหน้าที่หรือเปล่าที่เสี้ยม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ขนาดผมโทรไปหาผู้ว่าว่าคดีไปถึงไหนแล้ว ออกมาบอกชาวบ้านหรือพูดอะไรบ้าง แกก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็แค่ให้รอรอไป สืบไปเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันหาที่ลงไม่ได้ จะทำให้มันจบสวยยังไง ลงสวยยังไง ลงที่ลุงพลก็ไม่ได้แล้ว หลักฐานก็ไม่มี สื่อก็เยอะ เพจต่างๆก็ช่วยกันขุด เจาะ ช่วยกันลื้อ เจาะไปเจาะมา เจอทั้งยา ทั้งโน่นทั้งนี่ แล้ววันนั้น ตาก็ยังมาพูดอีกว่า คนร้ายอยู่ในบ้าน หรือในหมู่บ้านอีกอะไรเนี่ย ระวังเฮ้อะ ตา พูดอะไรออกมา ผมก็ไม่รู้เนาะ ถ้าในบ้านก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ เออ ถ้าแกพูดให้ชัดๆว่าคนร้ายอยู่ในหมู่บ้าน นี่ก็เออจะกว้างๆหน่อย แต่แกบอกคนร้ายอยู่ในบ้าน หรือว่าฟังกันไม่ชัดเอง วันนั้นเห็นว่าแกเมานะ วันที่ไปหาลุงพลป้าแตน โอ้ย ถ้าแกไม่เมาแกไม่ไปหรอก แกไม่กล้าไป แถมยังไปผลักลุงพลอีก เพื่อจะถ่ายรูปกับป้าแตน ทำให้โซเชียลถล่มอีก เออ นั่นแหละ ลูกชายแกก็ว่า ไปทำไม ไปให้เขาด่า แกคงลืมตัวมั้ง คิดว่าลูกแกยังรักแกอยู่เหมือนเดิม ก็เลยเผลอไป เมาด้วยแหละ ไม่หรอก ถ้าแกออกตัวตั้งแต่ต้น ว่าเออ ลูกเอ้ย พ่อเป็นกลาง มีอะไรก็พูดกันดีๆ แต่นี่ตอนไปสาบาน ก็แค่ว่าให้คนที่ฆ่าน้อง มีอันเป็นไป ส่วนคนไม่ได้ทำก็ขอให้เจริญเจริญ แต่ลุงพลเนี่ย แกก็แรงนะ ถึงพริกถึงขิง ขึงขันว่าสาบานแช่งผู้ร้าย ให้มันชิบหาย ตายตกไปตามกัน จะมาพูดจะจ๋าได้ยังไง ก็เนอะ จะสาปแช่งคนทำร้ายน้อง น่าสงสารขนาดนั้นก็น่าจะสาปแช่งให้มันหนักๆ ไม่ใช่มาหลอดแหละ คงจะทำให้ครอบครัวไม่พอใจกันไปใหญ่เลย ก็เลยมีการเขียนป้าย ไม่ต้อนรับหมอปลา เพราะหมอปลาพูดว่าเข้าข้างลุงพลเต็มๆ แกคงรู้อะไรมา แกคงรู้ว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ทางนี้ก็คงจะโกรธที่ไม่เข้าข้างพวกเขาหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปจบแล้ว เป็นไปอย่างที่ทุกๆคนคิดอยู่หรือเปล่า อาจดูเป็นเรื่องเก่าที่พวกเราก็รู้อยู่แล้ว แต่คลิปหมอปลาก็เป็นสิ่งยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้วใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่การคาดเดาอย่างที่อีกฝ่ายชอบพูด สุดท้ายนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แอดก็ขอยืนอยู่เคียงข้างผู้บริสุทธิ์ค่ะ ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากหมอปลามากๆนะคะ